cái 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 là cha cái lộ à.
Em bảo nó chơi cho họ tiền ta bên đây là con đấy thôi à.
Son đang đôn vào nó à. Son đuổi nó đi. Cái cái con muốn trò qua rồi. Ô, tại sao là? Cho hai cho hai ló đủ đi. ดึงออกมาแล้วก็ทำอย่างนี้ให้เราดู
โดนไหนโดนไหน
อย่าเอาไปแอบอีก
โดนไหน
เปิดทำไม
Ồ, tôi tên ôn làพี่หยงพี่หยงพี่หยงรู้เองรู้ปองใจไหนช้าtôi tênพี่หยงnữa
อีกอันนี้อันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไม่มา
nênพี่หยงเอาถึงมาปองใจนะพี่หยง
อืม
พี่หยงใจเลย
นี่หลงใจไหนนี่ใจหลง
เอาตื่นใจ อุ้ยได้ยัง
อืมพระอาทิตย์ตกแล้วอ่ากูเจ็บปะไทยหรออู้หนูวานน้องดินน้องเนี่ยไปแล้วมั้ง
หนูว่างเอาลูกเต็มไทยด้วยเอาหนู
นี่ไปนี่ไปอันนี้ใกล้จะปิดแล้วนะติดตามให้หนูด้วยนะ ไม่ต้องทำหายเลยได้เห็นน้องเนี่ยตื่นนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับอันนี้ แม่ไม่ให้หนูดูนะ กดถ่ายดิกดถ่าย
ที่เท้าตัวเองก็มีเนี่ยมาจับตัวตั้งไกลเนี่ยเท้าตัวเองอ่ะเออ
อืมสวยมากเลย
มีหลายตัวเลยนะมาจับตั้งไกลเลยอ่ะ
ก็หันมาสิ
โอเค
อาศัยปกก็หเปรี้ยเลย
โอ้เตียตีตรงกัน
สวยอ่ะเดี๋ยวจีnhỏไปขอขวไปนั่นนะ
อาไทยรู้เหรออ่ะอาไทยรู้เหรอ
cho lá rồi cho nó à
จำตัว
นี่ใช้จะไม่ใช้เหรอ
พี่เนี่ยหายแล้วตอนนี้ไม่เห็นพี่เนี่ยแล้ว
Nothing happened to my father because
ใช่
listen to my mother. The sun did this to me. What's wrong with you, brother? Your skin is
เอาน้องเนี่ยน่ะอืมไม่ต้องทำน้องเนี่ยหาย เอาน้องเนี่ยขึ้นไปข้างบน
Let the tiny mosquitoes fly home instead of squishing.
เขาว่าจะอ่ะโอ้ทำไมหายแล้วเหรอ。